นักข่าวถามสิริพงษ์นะครับโฆษกพรรคภูมิใจไทยนะถามว่าเอาอยู่หรือไม่กับสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ และคำตอบที่ได้คืออะไรรู้ไหม เขาบอกว่าให้ไปถามปีห้าสี่ไม่ใช่ปีนี้เออ ปากหรือบ่อขี้ครับนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆจะเอาขี้ยัดปากด้วยนะครับคือปากแบบนี้นะ <laughs> เขาเรียกปากดีนะครับคือมึงบริหารไม่เป็นบริหารแบบ อะไรก็ล้มเหลวว่าตอนนี้จะบอกเลยนะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะอะไรที่มึงทำกับรัฐบาลแพทองธารนะมันจะถาโถมใส่พวกมึงหมดเลยตอนนี้เพราะว่าอะไรครับเวรกรรมอ่ะมันมีจริงนะแม้แล้วมีการไปกระแนะกระแหนบอกว่าให้กลับไปถามปีห้าสี่อ้าวทำไมครับก็ตอนปีห้าสี่อ่ะถามว่าทุกวันนี้ประชาชนกลับไปถามไหมประชาชนกลับไปนึกถึงครับแต่ไม่ได้กลับไปถามครับนึกว่าเออถ้าตอนนั้นนะให้ยิ่งลักษณ์เขาบริหารจัดการน้ำไปนะไอ้งบประมาณ สามจุดห้า แสนล้านเนี่ย ป่านนี้ก็ไม่ต้องมีน้ำท่วมแบบนี้แล้วครับแม่ ยังจะมาบอกให้ไปถามปีห้าสี่ไม่ใช่ปีนี้ก็กูถามปีนี้ แล้วยังไงอ่ะ ปีนี้ยังไงฮะน้ำท่วมเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบห้ามึงเพิ่งตั้งวอลลุ่ม <laughs> วันที่ยี่สิบหกเพิ่งลงไปช่วยแล้วในระหว่างนั้นอะไรครับนายกไปสองวันทำอะไรแม่งไปนั่งผัดกับข้าวนะ <laughs> พอไปวันที่สามนี้ ไม่ผัดกับข้าวแล้วนะเดินเดินลุยฝนโอ้โหแหมแล้วมาถามว่าเอาอยู่หรือไม่มันเอาไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย <laughs> น้ำมันถาโถมไปนะแล้วมันไม่ใช่แค่หาดใหญ่นะครับเดี๋ยวมันก็ลามไปสตูลลามลามไปอีกนะแล้วจะไหวเหรอเนี่ย และสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้นะครับพรรคเพื่อไทยทำนะเอาเรือเอาเรือมาเอาอาหารมาเอาอะไรมาปุ๊บแจกจ่ายชาวบ้านได้ชาวบ้านแฮปปี้ช่วยเหลือได้อีกตั้งร้อยกว่าคนร้อยสองร้อยคนนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดอะ แต่ตอนนี้ไอ้รัฐบาลนี้ทำไงครับ แม่งโยนโยนไปให้คนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆนะที่เป็นตำแหน่งตำแหน่งผู้ว่าอะไรก็ตามเนี่ยแล้วผู้ว่าคนก่อนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผู้ว่าคนก่อนนะเขาก็บริหารจัดการน้ำได้ดีอยู่แล้วแต่เป็นไงคราวนี้ครับอ่ะมึงอยากจะได้เสียงประชาชนมาเยอะๆเพื่อเตรียมศึกเลือกตั้งมึงก็โยกย้ายตำแหน่งปรากฏว่าไอ้คนใหม่เข้ามาเป็นไงครับทำงานไม่เป็นรับมือไม่ได้ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องคนของมึงทั้งนั้นแหละและการที่มึงโยนหน้าที่มานะมันเป็นอะไรที่แบบทุเรศทุลังมากอะเพราะอะไร ในขณะที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีนะเออแล้วควบมทด้วยควบมหาไทยด้วยมีอำนาจที่จะสั่งการได้หลายอย่าง <laughs> ไอ้นี่ลงมาทำไม่เป็นครับลงมากูผัดกับข้าวเสร็จปุ๊บกูกลับกรุงเทพ และที่สำคัญนะตอนนี้นะมาพูดว่าอะไรมาพูดว่าเดี๋ยวจะอยู่จนกว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลายจะไม่กลับกรุงเทพ นะพูดเมื่อตอนเย็นพอตอนหัวค่ำอ่ะเดี๋ยวต้องรีบกลับไปที่กรุงเทพแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปถกเรื่องน้ำท่วมเนี่ยแหละอ้าวเอาไงกันแน่มึงจะอยู่หรือมึงจะกลับ แต่อยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่มีผลครับ <laughs> เพราะตอนนี้ไม่ใช่ปีห้าสี่ไงอันนี้คือปีหกแปดนะ ก็ต้องถามมึงเนี่ยแหละว่าเอาอยู่ไหมนะ